สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการวิเคราะห์บอลกับ DUCKY ชี้ทางบอลนะครับวันนี้ผมมีทีเด็ด3คู่เน้นๆนะครับผมที่จะมาวิเคราะห์ให้กับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนได้รับชมรับฟังนะครับผมของประจำวันที่ 22 นะครับผม 22 มิถุนายน 2566 นะครับผม 3 ลีกนะครับผมที่ผมจะหยิบมาให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับผมเป็นคู่แรกก็คือชิงแชมป์ยุโรป U21 นะครับผมแล้วก็คู่ที่2เป็นของเปรูดิวิชั่น1นะครับผมแล้วก็คู่สุดท้ายก็คือเป็นทางของ USL นะครับผม 2 ของทางของสหรัฐอเมริกานะผมอย่าลืมไปชมไปเชียร์กันได้นะครับผมคู่แรกเตะในเวลา 01:45 นะครับผมคู่ที่2เตะในเวลา 6 โมงเช้านะครับผมแล้วก็คู่สุดท้ายเตะในเวลา 7 โมงเช้านะผมอย่าลืมไปชมไปเชียร์กันได้นะครับผมสำหรับ3คู่ที่ผมเอ่ยมานะครับเรามาเริ่มคู่แรกกันก่อนเลยนะครับผมสำหรับคู่แรกนะผมเป็นทางของ ชิงแชมป์ยุโรป U21 นะครับผมคู่แรกคือฝรั่งเศสนะครับผมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอิตาลีนะครับผมคู่นี้เตะในเวลา 01:45 นะครับผมคู่นี้มันแน่นอนครับผมฝากให้ไปเชียร์กันด้วยนะครับผมสำหรับคู่นี้นะครับเรามาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของทีมฝรั่งเศสกันบ้างนะครับผม U21 นะครับผม10 นัดหลังสุดนะครับผมรวมทุกรายการ ชนะไปแล้ว 5 ครั้งนะผมเสมอ 4 แพ้ 1 นะครับ เรามาดูแมตช์ย่อยๆกันนะผมสำหรับวันที่ 28 นะครับผม 2023 ฝรั่งเศสนะครับผมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสเปนนะครับผมแต่แบ่งแต้มกันไปนะผมเสมอด้วยสกอร์ 0-0 นะครับแล้วก็วันที่ 16 นะครับผม 2023 ฝรั่งเศสนะครับผมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเม็กซิโกนะครับผมแต่เป็นฝ่ายของฝรั่งเศสนะครับผมเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ 1-0 นะครับผมทำเงินไปเลยนะครับผมสำหรับฝรั่งเศส เรามาดูการทำเงินของทีมฝรั่งเศสกันบ้างนะครับผมทำเงินไปได้ทั้งหมด 5 ครั้งนะครับผมถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับผมฟอร์มช่วงนี้ก็ไม่ได้ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่ครับผม ก็ไม่ได้แย่ ไม่ได้ฟอร์มโดดเด่นนะแต่ก็พอ ทำเงินได้นะครับสำหรับฝรั่งเศสยังไงก็ เล่นดีอยู่แล้วอย่าลืมไปชมไปเชียร์กันได้นะผมยังไงก็ ลุ้นให้ชนะแล้วกันครับผมฝรั่งเศสนะครับเราดูฝั่งของทีมอิตาลีกันบ้างนะครับผม10 นัดหลังสุดรวมทุกรายการนะครับชนะไปแล้ว 5 ครั้งเสมอไป 3 แพ้ไป 2 ครับอัตราการชนะเกมนี้ก็ 50 นะครับผมอัตราการทำเกมค่อนข้างน้อยอยู่นะครับอยู่ที่ 30% นะครับผมเรามาดูแมตช์ย่อยๆกันผมสำหรับวันที่ 25 แล้วกันนะครับผม 2023 เซอร์เบียนะครับผมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอิตาลีนะครับผมแต่เป็นฝ่ายของอิตาลีนะครับผมเอาชนะไปได้นะครับผมด้วยสกอร์ 2-0 นะครับและก็วันที่ 28 นะครับผมอิตาลีนะครับผมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของยูเครนนะครับผมแต่เป็นฝ่ายของอิตาลีนะผมเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ 3-1 นะครับ ถือว่าทำเงินค่อนข้างดีเลยทีเดียว การทำเงินของอิตาลีทำเงินไปทั้งหมด 5 ครั้งนะผมถือว่าค่อนข้าง สูสีเลยครับผมกับทีมเจ้าบ้านนะผมว่า แมตช์นี้อาจจะกินกันยากหน่อยนะผมเพราะว่าเกมมันช่างสูสีเหลือเกินครับผมสถิติก็ค่อนข้างดูดีทั้ง2ทีมเลยนะครับผมว่าการทำเกมน่าจะอาจจะไปมองไปเสมอหรือเปล่านะครับผมหรือว่าทีมไหนจะพลาดมากที่สุดนะเราต้องไปชมไปเชียร์กันเลยนะครับในเกมนี้อย่าลืมไปเชียร์กันนะผมในเวลา 01:45 นะผม เรามาดู head to head ของทั้ง2ทีมกันบ้างนะครับผม5นัดหลังสุดรวมทุกรายการนะครับชนะไปแล้ว1ครั้งเสมอไป3แพ้ไป1นะครับผมฝั่ง อิตาลีก็ทำเงินไปได้1ครั้งฝั่งของฝรั่งเศสก็ทำเงินไปได้1ครั้งนะผมเสมอไป3ครั้งนะส่วนมากเสมอนะผมส่วนมากมันกินกันไม่ลงนะครับสำหรับคู่นี้ผมมองว่ายังไงอาจจะ เสมออาจจะออกเป็นเสมอกันก็ได้นะครับผมช่วงนี้ก็ คู่ครี่สูสีกันเลยทีเดียวมันถือว่าไม่ได้ ห่างกันมากนะผม skill play ก็เท่าๆกันนะครับผมการเล่นก็ไม่แตกต่างกันให้ผมว่าอาจจะเสมอกันนะผมออกจะเสมอกันนะทีมนี้ นะครับผมมองว่าเสมอ ยังไงก็เสมอแน่นอนครับคู่นี้ยังไงก็ 2-2 หรือ 1-1 อะไรประมาณนี้นะครับผมหรือว่าอาจจะเป็น 0-0 ก็เป็นได้นะครับเรามาดูฝั่งของราคากันบ้างนะผมฝั่งเรทราคานะผมที่ต่างประเทศเขาเปิดมานะครับผม เขาเปิดกันมาที่เสมอควบครึ่งนะครับผมโอ้โหราคานี้ก็ทางฝรั่งเศสเป็นต่อนะผม ต่อเสมอควบครึ่งนะครับผมเผื่อพี่ๆคนไหนสนใจเข้าไปเล่นกันได้นะครับผมสำหรับคู่นี้แต่ผมมองว่าอาจจะไปทางเสมอนะผมคู่นี้ยังไงก็ มันสูสีกันไปนะครับผมสูสีเลยกินกันไม่ลงนะครับผมดูจาก สถิติย้อนหลังและก็ head to head นะผมยังไงก็เสมอแน่นอนครับคู่นี้เรามาดูคู่ที่2กันบ้างนะครับผมคู่ที่2ไปทางของเปรูดิวิชั่น1นะครับผมเป็นของทีม FBC เมลกานะครับผมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ AD ทาม่านะครับผมเตะในเวลา 6 นาฬิกานะผม6โมงเช้านั่นเองนะผมคู่นี้ก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมไปชมไปเชียร์กันได้นะครับผมสำหรับคู่นี้นะครับเรามาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของฝั่งทีมเจ้าบ้านกันหน่อยนะผม FBC เมลกานะครับผม10 นัดหลังสุดนะครับผมรวมทุกรายการนะครับชนะไปแล้ว5ครั้งเสมอไป2แพ้ไป3นะครับผม เรามาดูการทำเงินของทีมเจ้าบ้านกันหน่อยนะผมทำเงินไปได้ทั้งหมด5ครั้งนะผมเสมอไป2แพ้ไป3นะผม เรามาดูการทำเงินติด2ครั้งติดนะผมถือว่าฟอร์มช่วงนี้ค่อนข้างร้อนแรงเลยทีเดียวสำหรับทีมเจ้าบ้านเรานะผมมองว่ายังไง แมตช์นี้ยังไงก็เก็บชัยชนะไว้ได้แน่นอนครับสำหรับทีมเจ้าบ้านนะครับเรามาดูฝั่งของทางทีมเยือนกันหน่อยนะครับผม AD ทามานะครับผม10 นัดหลังสุดรวมทุกรายการนะผมชนะไปแล้ว 2 ครั้งนะครับผมจาก 10 นัดนะผมเสมอไป 3 แพ้ไป 5 นะผมถือว่าค่อนข้างน้อยเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับทีมเยือนเรานะผมมองว่าอาจจะพ่ายแพ้ให้กับทีมเจ้าบ้านอย่างFBC แล้วผมยังไงก็เอาใจช่วยนะครับผม อัตราการชนะแค่ 20% นะผม การทำเกมก็ 40% อยู่ค่อนข้างเป็นรองของทีมเจ้าบ้านเราอยู่แล้วนะผมมองว่ายังไงก็เจ้าบ้านเก็บชัยชนะไปไว้ได้แน่นอนครับ เรามาดู head to head ของทั้ง 2 ทีมกันหน่อยนะครับผม3 นัดหลังสุดนะผมชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 0 นะครับ ฝั่งของทีมเจ้าบ้านหรือ FBC นะครับผม ทำเงินไปได้ 1 ครั้งนะผมแล้วก็นอกนั้นก็เสมอกันนะผมว่าแมตช์เกมล่าสุดที่จะเจอกันนะผมว่าอาจจะพ่ายแพ้ให้กับทีมเจ้าบ้านเราก็เป็นได้นะผมว่าเสมอกันไป 2 นัดติดนะผมอาจรอบนี้อาจจะ แพ้ได้นะผมทีมเยือนเราผมว่า ทีมเจ้าบ้านชนะแน่นอนครับ เรามาดูตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมกันหน่อยนะผมสำหรับทีมเจ้าบ้านเรานะผมฝั่งของ F นะครับผม FBC นะครับผมเมลกานะครับผมรวมเตะไปแล้ว 18 นัดนะผมเตะในทีมเหย้า 9 นัดนะผมเอาชนะไปแล้วได้ทั้งหมด 5 ครั้งนะผมเสมอไป 2 แพ้ไป 2 นะผมได้ 17 ประตูนะผมเสีย 11 ประตูนะครับ คะแนนโดยรวมนะครับตอนนี้ก็คือ 25 คะแนนนะผมอยู่อันดับที่ 9 ของตารางนะครับเรามาฝั่งของทีมเยือนกันบ้างนะผมฝั่งของ AD นะครับผมรวมเตะไปแล้ว 18 ครั้งนะผมเตะในทีมเยือน 9 ครั้งนะผมชนะไปแล้ว 1 ครั้งนะผมทีมเยือนนะครับผม เสมอไป 4 ครั้งแพ้ไป 4 ครั้งนะครับผมได้ 10 ประตูนะครับผมเสีย 13 ประตูนะครับผมคะแนนโดยรวมตอนนี้ก็คือ 21 คะแนนนะผมอยู่อันดับที่ 14 ของตารางนะครับผมเรามาดูเรทราคากันบ้างนะผมเรทราคาที่ต่างประเทศเขาเปิดมานะผมเขาเปิดกันมาที่ให้เจ้าบ้านเป็นต่อ 1 ลูกนะครับผมมองว่า สบายๆนะครับผมฝั่งเจ้าบ้านฝั่งของ FBC นะครับผมง่ายๆเลยผมว่าเอาชนะเกิน 1 ลูกแน่นอนครับผมใครอยากได้ตังค์ลองไปเลยครับผมเจ้าบ้าน FBC เมลกาครับผมยังไงก็ได้ตังค์แน่นอนครับเรามาดูคู่สุดท้ายกันบ้างนะผมที่ผมจะมาวิเคราะห์ให้กับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนได้รับชมรับฟังนะครับคู่สุดท้ายก็คือเป็นของเท็กซัสยูไนเต็ดนะครับผมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของหลุยเซียนานะครับผมเตะในเวลา 7 โมงตรงนะผมว่า 7 นาฬิกา 7 โมงเช้าในเวลาบ้านเรานั่นเองนะผมใครที่ชอบก็อย่าลืม ลุกขึ้นมาเชียร์กันได้นะครับผมสำหรับคู่นี้ฝั่งของสหรัฐนะครับผมฝั่งสหรัฐอเมริกานะครับผม อย่าลืมไปชมไปเชียร์กันได้นะครับ เรามาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของเท็กซัสยูไนเต็ดกันบ้างนะครับผม 10 นัดหลังสุดนะครับผมชนะไปแล้ว 7 ครั้งเสมอไป 3 นะครับผมไม่แพ้ใครเลยนะครับผม10 นัดหลังสุดเนี่ยอัตราการชนะเกมนี้นะครับผมอยู่ที่ 70% นะครับผมอัตราการทำเกมนะครับผมสูงถึง 66.7% เลยทีเดียวนะครับ ผมมองว่ายังไงไม่ต้อง พูดมากทำเพลงนะผมเพราะว่าทำเงินไปได้เยอะมากนะผมถือว่าดีทีเดียวฟอร์มค่อนข้างร้อนแรงเหมือนไฟเลยทีเดียวสำหรับเท็กซัสยูไนเต็ดนะครับผมมองว่าเกมนี้ก็ชนะอีกเช่นเคยครับผมสำหรับเท็กซัสยูไนเต็ด ฝั่งของทีมเยือนอาจจะยากนิดหน่อยนะครับผมเจอไฟที่ร้อนแรงแบบ ฟอร์มที่ร้อนแรงนะผมอาจจะรับมือยากกันหน่อยนะผมสำหรับเท็กซัสยูไนเต็ดเรามาดูฝั่งของทีมเยือนกันบ้างนะครับผมฝั่งของหลุยเซียนานะครับผม10 นัดหลังสุดชนะไปแล้ว 5 ครั้งนะผมเสมอ 0 แพ้ 5 นะครับผม ฝั่งของหลุยเซียนาเนี่ยครับผมมองว่าการทำเกมก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับผมถึงว่าการทำเงินก็สลับกันได้สลับกันเสียนะครับผมทำเงินไป 5 ครั้งถือว่าค่อนข้างแบบ ดูยากนิดหน่อยนะครับผมสำหรับหลุยเซียนานะทำอัตราการชนะเกมนี้อยู่ที่ 50% นะครับผมอัตราการทำเกมใส่ของทีมเยือนทีมไม่ใช่นะครับผมฝั่งของทีมเจ้าบ้าน0นะครับผมว่าอาจจะรับมือกันยากเลยทีเดียวสำหรับหลุยเซียนานะครับผมเพราะว่าเจ้าบ้านฟอร์มช่วงนี้ค่อนข้างร้อนแรงนะครับผมกำลังร้อนระอุเลยนะผมเหมือนไฟเลยทีเดียวผมมองว่าเกมนี้อาจจะพ่ายแพ้ให้กับทีมเจ้าบ้านเราก็เป็นได้นะครับเรามาดู head to head ของทั้ง2ทีมกันหน่อยนะผม4นัดหลังสุดนะผมชนะไปแล้ว2ครั้งเสมอไป2แพ้ไป0นะครับเรามาดูการทำเงินของเท็กซัสนะผมทำเงินไปได้ทั้งหมด ถือว่า2ครั้งติดเลยที่เจอกับหลุยเซียนานะผมตั้งแต่วันที่30แล้วก็วันที่28นะครับผมแล้วก็แมตช์วันที่15 2022 แล้วก็แมตช์วันที่24 2022 นะครับเสมอกันไปนะครับผมแบ่งแต้มนะครับผมแล้วก็เป็นทางวันที่30แล้วก็28นะครับผมทางของเท็กซัสยูไนเต็ดนะครับผมทำเงินไปได้ทั้งหมด2ครั้งติดเลยทีเดียวสำหรับหลุยเซียนาทำเงินไม่ได้สักครั้งเลยทีเดียวที่เคยเจอกันนะครับผมมองว่าเกมนี้อาจจะพ่ายแพ้กับเท็กซัสอยู่แล้วนะครับผมอาจจะ พ่ายแพ้สัก 2-1 หรือ 2-0 อะไรประมาณนี้แต่ว่าชนะแน่นอนครับผมสำหรับเท็กซัสยูไนเต็ดนะครับเรามาดู rate ราคากันหน่อยนะครับผม rate ราคาที่ต่างประเทศเขาเปิดมานะผมเขาเปิดกันมาที่1ลูกนะผมฝั่งของเท็กซัสยูไนเต็ดต่อ1ลูกนะผมมองว่าการที่ต่อ1ลูกแบบนี้ผมมองว่าต้องยิงเกิน1ลูกแน่นอนนะครับผมฝั่งของทีมเจ้าบ้านเรายังไงก็ได้ตังค์ชัวร์ๆครับผมใครที่แทงใครที่เล่นนะครับผมทีมนี้ยังไงก็ ได้ตังค์แน่นอนครับผมมีบ้านขายบ้านมีรถขายรถนะผมขายทุกอย่างเพื่อมาเล่นทีมนี้ยังไงก็รับทรัพย์แน่นอนครับผมฝากไว้ด้วยนะครับผม3คู่ที่ผมเอ่ยมาอย่าลืมไปชมไปเชียร์กันได้นะผม ก็อย่าลืมแทงกันนะผม ยังไงก็ได้ตังค์แน่นอนครับขอฝากช่วงท้ายหน่อยนะครับพี่ๆเผื่อพี่ๆคนไหนสนใจเข้ากลุ่ม VIP ของน้องนะครับผมแอดเลยครับผม .324 EPPLE นะครับหรือสแกน QR code นะผมที่ผมแปะไว้บนโทรศัพท์ที่ทุกท่านเห็นเลยครับผม CQ เขียวแล้วเลยนะครับผมอย่าลืมสแกนกันเลยนะผมที่ผมแปะไว้นะผม กลุ่มของน้องนะครับผมก็มีกูรูหลายท่านนะครับผมที่กำลังรันบอลนะครับผมวิเคราะห์บอลให้กับพี่ๆในกลุ่มอยู่แล้วนะครับผมใครอยากได้ทีเด็ดนะครับผมแอดเลยนะผม .324 EPPLE นะครับเข้ามาแลกเปลี่ยนสันทนากันได้นะผมเข้ามาทำความรู้จักกันได้นะผมสำหรับกลุ่มของผมเป็นกันเองนะครับผมกลุ่มของน้องก็เช่นกันนะครับผมใครที่สนใจก็ แอดเลยนะผมมีดอทนำหน้าด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับแล้วก็ฝากกลุ่มน้องด้วยนะครับผม